เปิดเดือนสิงหาคมด้วย skin collab อนิเมะล่าสุดจากเรื่องยอดนักสืบโคนัน ซึ่งในวันแรกวันที่หนึ่งนี้ จะเปิดประเดิมที่ skin ของยอน skin Conan Edogawa ซึ่งก่อนที่เราจะไปกด
สกิ
skin กันอะมาดูกันตรงนี้ก่อน เติมเท่าไหร่ก็ได้วงเล็บเก้าปองก็จะได้แว่นขยาย ยี่สิบ อัน เอาไว้ไปจุ่ม skin Yorn กับไฮยาเตะที่จะเข้าวันที่ แปด นี้ แล้วก็มีกิจกรรม login รับแว่นขยายฟรี วันละ ห้า อัน เจ็ด วันก็ สามสิบห้า ต่อมาก็จะเป็นการลงทะเบียนล่วงหน้ารับโทเค็นฟรี อันนี้ก็จะเป็นคูปองเปิดใช้ได้แว่นขยาย ยี่สิบ อันเลยนะ แล้วต่อมาก็จะมีขบวนคลิปนักสืบ ซึ่งจะเป็นกิมมิคเล็กๆ น้อยๆ ของการ collab ครั้งนี้ เพื่อนๆสามารถซื้อตั๋วนักสืบได้จากตรงหน้านี้ แล้วก็เข้ามาจุ่มกันเลย แต่บอกเลยว่ามันออกยากมากเลยนะทุกคน เอางี้ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นซินดี้กด skin คลิปนักสืบ ก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนี้เยอะๆแล้วกันนะคะอ่ะต่อมาก็จะเป็นแพ็คเสียงที่มีมา สอง เซตนะคะ เซตแรกจะเป็นของโคนันและของวันที่ แปด จะเป็นเสียงของจอมโจรคิดสุดหล่อนั่นเอง ส่วนใครที่เป็นสายฟรีก็สามารถทำกิจกรรมเล็กๆ ตรงนี้ ก็คือการเข้ามา login แล้วก็เล่นเกมสะสมแว่น แล้วก็เลือกแลกรับได้เลยไม่ว่าจะเป็นรูปโปรไฟล์โคนัน ไอเทมสกิดติ่งหรือว่าจะเป็นกรอบรูปโปรไฟล์ และนี่ก็คือปฏิทินทั้งหมดของกิจกรรมในเดือนนี้ อุ๊ยดูดิ จะมีแจก skin ฟรีของเอมิลี่ แล้วก็ไขคดีรับ skin ของน้องทอนฟรี แล้วก็ยังมีโหมด gameplay ใหม่เบรสด้วยนะแต่ตอนนี้มาเข้าเนื้อหาหลักของเรากันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือการกด skin โคนันตัวนี้นี่เอง ซึ่งกิจของน้องก็จะมาในรูปแบบการค้นหาเหรียญสะสมเอาไปแลกรับของรางวัลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นท่าเต้นกรอบรูปโปรไฟล์ปุ่มกดป้ายประกาศกรอบรูปวิบวับรวมไปถึง skin หลักอย่างน้องโคนันเตี้ยมอตอตัวนี้นั่นเองอ่ะเราเล่นขำๆสเก็ตดาวนะคะ skin เนี้ยมันปุกปิกน่ารักสะใจเลยล่ะ
แต่ว่ามันเป็นน้องยอนว่ะจะได้เล่นสักกี่ครั้งกันเชียววะในชีวิต
ไม่แกแต่ถ้าแกเป็น เอฟ ซี โคนวยตัวจริงแล้วก็ก็ต้องหยิบมาเล่นกันบ่อยๆแล้วใช่ไหมล่ะเนี่ยจีจี้เขาก็เพิ่งบัฟมา
เฮ้ย
ไอ้บัฟเหมือนไม่บัฟนั่นนะนะหุบปากอลิซาเบธฉันจะขายของโว้ยเอาจริงๆนะ พอเห็น skin เนี้ยไปอะคำปฏิญาณที่ซินดี้เคยบอกกับเพื่อนๆไว้ว่าจะไม่เติมเกมอะอันนี้ของอีฟไว้แป๊บนึงได้ไหมคือมันเท่บาดตาบาดใจเฟี้ยวมาก ยังไงก็ต้องมีอะถึงแม้ว่าไฮยาตุในซีซั่นนี้เนี่ยจะโดนแบนใน rank ยับยับแทบไม่ได้เล่นหรอกนะ แต่ว่าคือมันก็ต้องมีอะยังไงมันก็ต้องมีแล้วนะคะว่าเราเน้นสะสม skin ที่หล่อไว้ก่อนค่ะเท่มากๆเลยอะอ่ะเดี๋ยวรอวันที่ แปด นะคะ เดี๋ยวซินดี้อาจจะมารีวิว skin นี้ให้ดู อันเนี้ยในการสะสมเหรียญน่ะเราอ่ะก็ต้องมีเหรียญสัก พันสองร้อย เพื่อที่จะมาแลกรับ skin น้องหย่อนย้อน แต่ว่าเฮ้ยป้ายประกาศปุ่มกดอะไรแบบนี้มันก็ต้องมีป่ะเดี๋ยวมาดูกันสิว่า skin นี้เนี่ยซินดี้จะโดนไปทั้งหมดกี่ป๊อกแต่ว่าตอนนี้ขอลองก่อนเพิ่งได้แว่นขยายมาฟรี ยี่สิบ อันไหนลองจุ่มขำๆเล่นๆก่อนสิกดเข้าไปหนึ่งทีแบบใช้ สิบ อัน เปิดมาปึ้ง อ๋อ มันจะมีการ์ดสิบใบ แล้วการ์ดแต่ละใบเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลแบบนี้แบบนั้น ซึ่งมันจะมีไพ่พิเศษแอบซ่อนมาด้วย แล้วถ้ามีครบ สี่ ใบปุ๊บเนี่ย จะทำการจุ่ม skin ในเกม ROV นี่แหละ ก็จะไล่มาเลยตั้งแต่ skin ฟรี limited เขียว อีปง epic ซึ่ง skin แต่ละระดับเนี่ยก็จะให้เหรียญโทเค็นไม่เท่ากัน ซึ่งตอนนี้ซินดี้มีทั้งหมด เจ็ดสิบหก เหรียญแล้วค่ะทุกคน ไหนลองกดดูอีกสักครั้งหนึ่งสิ กดเข้าไปอีก สิบ ที ปึ้ง จะได้อะไรบ้างมาดูกัน อันนี้นะคะเฉลยออกมาได้ไพ่พิเศษ สี่ ใบไหนซินดี้จะได้ skin ระดับอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอก
มีการสะสมไพ่พิเศษแล้วสี่อัน การค้นหาพิเศษกำลังจะเริ่มต้นขึ้น
อ่ะก็นั่นแหละค่ะได้ skin limited เขียวมา
ซึ่งเท่ากับ สี่สิบ โทเค็น
แต่ตอนนี้คูปองซินดี้มีไม่พอและไอที่เห็น สามร้อยห้าสิบหก อันอันนั้นน่ะเป็นคูปองฟรีที่ทาง ROV แจกให้แต่ไม่สามารถใช้ได้ในกิจกรรมถ้าอย่างนั้นเราต้องทำอะไรคะ <laughs> ใช่ค่ะ เราก็ต้องไปเติมเกมเซซึ่งสิ่งที่ซินดี้จะไม่ทำตลอดชีวิตแล้วนั่นก็คือการเติมเกมกับ iOS โดยตรง เพราะว่ามันโคตรจะเปลืองเลยค่ะทุกคน
แล้วเราต้องทำยังไง
อ่ะก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ของทุกคนตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกที่ Open ไอ ดี Copy เอาไว้เลยเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องได้ใช้งานจริง แล้วก็เข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 นี้ค่ะ richmanshop dot com อื่นอย่าลืมลงทะเบียนด้วยนะคะ
ก่อน
เพราะว่าเขามีระบบสะสมแต้มด้วยนะเออ จากนั้นให้เลือกเกม ROV พอเข้าไปปุ๊บหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ให้เพื่อนๆเนี่ยนำ Open ไอ ดี ที่เพิ่ง Copy มาเมื่อกี้แปะเอาไว้ตรงช่องนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นให้เลือกช่องทางที่เราสะดวกจะชำระ ซึ่งซินดี้เนี่ยสะดวกกับการโอนเงินผ่านธนาคาร แล้วก็กดเลือกแบบนี้ได้เลย เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยนะ จากนั้นก็เลือกแพ็กเกจที่เราต้องการที่จะเติมซินดี้ก็ว่าจะเติมเผื่อๆไปก่อนเลยนะ เพราะว่ายังไงมันก็ต้องได้ใช้อยู่แล้วค่ะ จากนั้นระบบก็จะพาเราเข้าสู่หน้าชำระเงิน ซึ่งในหน้านี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถกรอกโค้ดส่วนลดของซินดี้ได้ และถ้าเพื่อนๆมี Richman Coin ที่ได้จากการเติมทุก หนึ่งร้อย บาทได้รับ หนึ่ง เหรียญ ก็สามารถกดใช้เพื่อเป็นส่วนลดในการซื้อครั้งนี้ได้ด้วย เห็นไหมซินดี้มี สี่สิบสาม เหรียญอะเพียงเท่านี้ก็กดชำระเงินรอแป๊บเดียวคูปองก็เข้า ไอ ดี แล้วค่ะ แล้วก็ใช่แล้วจ้า คือซินดี้อะมากด skin รอเพื่อนๆเอาไว้ละ แอบบนนิดนึงมันเป็น skin ที่ใช้เวลากดนานมากเลยอะกดมาตั้งนานได้ร้อยกว่าเหรียญเองอะแล้ว skin โคนันเนี่ยใช้เป็นพันบอกเลยว่าเตรียมเวลามาเยอะๆก็ดีค่ะสำหรับการกด skin กิจกรรมนี้อะตัวกิจก็ไม่รู้จะลุ้นอะไรมาก เพราะส่วนใหญ่ที่ซินดี้กดได้อะมันก็จะเป็น skin limited เขียว ซึ่งได้ สี่สิบ เหรียญ บางทีก็จะเป็น epic ได้ หกสิบ เหรียญอะไรแบบนี้แบบนั้น งั้นขออนุญาตนั่ง time machine ไปไวเลยละกัน คือตอนนี้ซินดี้มีพันกว่าเหรียญแล้วไปค่ะ ไปแลกของรางวัลกัน ซึ่งในวันนี้วันที่หนึ่งเนี่ยสามารถแลกได้แค่ skin เดียวก็คือ skin ยอน เบ็ดเสร็จค่าตัวของน้องรวม full option แล้วนั่นก็คือประมาณ สามพัน กว่าปองค่ะ ตีเป็นเงินก็ประมาณ สองพันห้าร้อย บาท ส่วนตัวคิดว่าค่าตัวน้องก็เหมาะสมดี
ถึงแม้ว่า skin นี้จะถูกยัดเข้ากับฮีโร่ที่ซินดี้ไม่ค่อยได้หยิบมาเล่นก็เหอะ
แต่มีไว้ก่อนไม่เสียหายนะคะ
เผื่อวันใดวันหนึ่งยอนมันเก่งมากๆขึ้นมา
มีหวังได้เล่นทั้งวันทั้งคืนแน่นอน อ่ะแล้วเหรียญที่เหลือเนี่ยก็ไม่ต้องเอาไปอมเล่นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะรอไว้กดกิจกรรมของวันที่ แปด ได้อีกค่ะ นั่นก็คือจอมโจรคิด พูดไปใครจะเชื่อวะเอาจริงนะทั้งชีวิตนี้อ่ะซินดี้แทบไม่เคยได้ดูการ์ตูนอนิเมะเรื่องโคนันเลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะคิดว่ามันน่ากลัวอ่ะจับน้องมาตั้งเป็นรูปโปรไฟล์บูชายัญกันสักนิดนึงเฮ้ยรูป artwork ก็ทำถึงอยู่นะเนี่ยสวยงามตระการตาสุดๆอันไหนมาดูกันซิว่าเมื่อกี้ซินดี้ไปแลกเหรียญอะไรมาบ้าง อันนี้นะคะก็จะเป็นกรอบรูปวิบวับที่มาพร้อมกับ skin โคนันเมื่อกี้ แล้วก็จะมีรูปโปรไฟล์โคนันปุ่มกด แล้วก็ป้ายประกาศ และที่จะพลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือท่าเต้นของน้องนั่นเอง ซึ่งเป็นอะไร เป็นการร้องคาราโอเกะค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆ ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้โคนันเนี่ยบอกเลยว่าปลื้มใจม มากๆนะคะสำหรับการ collab ครั้งนี้ แล้วข่าวดีวันนี้วันที่ หนึ่ง สิงหาคมต้อนรับการ collab สุดยิ่งใหญ่ครั้งนี้ Richman Shop ใจดีมีรางวัลมาแจกเพื่อนๆด้วยนะ เพียงแค่คอมเมนต์สารภาพความผิดที่เคยทำกับเพื่อนในเกม ตามด้วย hashtag Richmanshop และตามด้วย Open ไอ ดี ในเกมได้เลย ผู้โชคดีที่คำตอบโดนใจจะได้รับไปเลย ห้าร้อยห้าสิบห้า คูปองจำนวน สาม รางวัล ระยะเวลาส่งคำถามเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ หก สิงหาคมนี้ได้เลย แล้วเพื่อนๆอยากได้ skin โคนันกันแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าคิดจะเติมเกมนะ อย่าลืมไปเติมกับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch สอง แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย เมื่อกี้กด skin ให้ดูแล้ว ตานี้ได้เวลารีวิว skin แล้วค่ะนะโหลดเกมใหม่อะไรใหม่ๆด้วยนะ มาถึงก็รีบกดรัวๆเลยสิคะเดี๋ยวโดนแย่งยอน
เฮ้ยเอาดีมันมีคนเล่นฮีโร่ตัวนี้ด้วยเหรอวะซินดี้
มีดิเพราะว่าตอนนี้ skin ใหม่ล่าสุดเขาเพิ่งเข้ามาจ้า นั่นก็คือ skin น้องโคนวยตัวนี้นั่นเอง
เฮ้ยทำไมมันต้องเป็นยอนด้วยวะ
เอ้ยอย่าเอ็ดไปนะ เป็นยอนเนี่ยแหละเหมาะสมสุดๆแล้ว
ไม่ซินดี้ฉันว่ามันไม่เหมาะ
ไม่เหมาะอะไรอ่ะ แล้วแกคิดว่ามันควรจะเป็นตัวอะไรฮะ
เตี้ยๆเหมือนกันงั้นก็ควรจะต้องเป็นอลิสแบบว่าอลิสเวอร์ชันตัวผู้
อ่ะเลิกเพ้อเจ้อแล้วไปดูการรีวิว skin ครั้งนี้กันดีกว่าค่ะ let's go บอกไว้เสมอว่าถ้ารูปขยับแปลว่าคนรวย ว่าอุ๊ย ป้าย skin เป็นภาษาไทยด้วยเหรอคะเนี่ย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
อ่ะไปเลยกันเลยค่ะ นี่ map ใหม่อะไรใหม่ๆ
ใช่ซินดี้แล้วอย่างนี้เราจะเอาคลิปที่ดองเอาไว้ซีซั่นที่แล้วมาลงได้ไงอะ
แกว่าอะไรนะอลิซาเบธคลิปดองอย่างนั้นเหรอ ช่องฉันน่ะไม่มีแน่นอน ก่อนอื่นมาโชว์ท่าวับให้ดูนะคะ เฮ้ยมันมีอยู่จริงๆนะ คนที่ทวงท่าวับแม้กระทั่ง skin ของเวเลอร์พาร์ทอะเมื่อกี้ก็เป็นการสืบสวนคดีเบาๆ แถวถนนเส้นพระรามเก้านะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วมันเป็นเรื่องปกติป้าที่กดธรรมดามาก็จะต้องเจอ carry ประเภทแวนไม่ก็ไฮยาตูโดนแบนใน rank อดเล่นละสิงั้นก็ลองมาเล่นยอนดูไหมล่ะ ไม่โดนแย่งแน่นอนค่ะ
เพราะอะไรหรอซินดี้
เพราะตัวมันอ่อน เออ นี่เป็นไงล่ะ โชว์ร้องเพลงไปหนึ่งทีอ่าไหนก็มาเหอะ เดี๋ยวเจอผมยิงยับอ่ะ อันนี้นะคะ skill หนึ่งก็จะเป็นการยิงลืนปูน จิ้วจิ้วแบบนี้ไปเลย แต่คำถามคือว่าฉันกด ulti ไปไหนจ๊ะ คือมันเบี้ยวนิดนึงอ่ะนะ สงสัยช่วงนี้ลมแรง ตอนนี้มันแรงสุดในยอนต้นเกมแล้วละจ้ะ อ่ะรูรูดเข้าไปนะจ๊ะ โอ้โหเกือบตุ้ยอ่ะ oh my god มันไม่ถึง มันจะเด้งดึงอะไรนักหนาวะเนี่ยหืมจะปล่อยให้รอดไปก่อนละกัน แล้วเหมือนฉันจะเห็นว่าป้ายประกาศเนี่ยมันเปลี่ยนคำป้าก็ชงก็ชาอะไรใหม่ๆ แต่เกมเด้งนี่อันนี้แก้ยังยิงจนมานาจะหมดก็เบาเป็นตดเลยค่ะพี่น้อง เนี่ยเนี่ยดูเดี๋ยวจะทำให้ดูนะติ่งนะติ่งนะติ่งแน่อาจจะสงสัยว่า skill สองมันคืออะไรอันเนี่ยซินดี้ slow ให้และมันก็คือการเตะบอลเข้าหน้าไปเลยค่ะ แต่ถึงขาสั้นแต่ฉันมี flick นะเอา flick ไปเลยจ้ารอไร แต่เหมือนว่าตาเนี้ยเด็กแว้นน่าจะโฟกัสฉันมากเกินไปปะเห็นว่าเป็นโคตูหน่อยไม่ได้อะจะต้องตามมาขอลายเส้นเดี๋ยวเจอพี่ยิงยาสลบใส่แต่ว่าไว้คราวหน้านะคราวนี้ไม่รอดความ ulti เนี่ยมีการเปิดพงเปิดเพลงด้วยนะดื้อดื้อดื้อดื้ ดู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 เอาก็คนอื่นไม่รู้เลยว่าเป็น skin collab อนิเมะจากเรื่องโคนวยนะคะ เอ้ยแล้วเด็กแว้นเป็นไรอ่ะจะชนแต่นี่ตะบึดตะพืออีลินโผล่เมื่อกี้ก็ไม่ไปชนนะได้แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นกีกันค่ะมานี่เจอบอลยัดหน้าแล้วก็รวดไปค่ะรู้ไว้ซะ I'm not your toy นะจ๊ะครีครีและนั่นไงเด็กแว้นมันหันมาเห็นซินดี้อีกละเอาไงเอาไม่เอาอ่ะมาสิเห็นเตี้ยอย่างนี้ก็สู้คนนะจากนั้นหนังก็กินเวลาไปพักใหญ่ไม่ทันไรก็โผล่มาช็อตก็สิบห้าอีกละฉันโดนฝาชีครอบอ่ะแต่ว่าคีบบนก็เข้าอยู่นะเนี่ยอ้าวเด็กแว้นวาไปรับ wave ทันว่ะแต่ว่าตอนนี้พวกเราก็กำลังฌาปนกิจ God Slayer กันแต่ว่าฮายามันก็วิ่งเข้ามามั่นลำหมดตี้เลยเอ้าแต่ว่าเกมมันยังไม่จบโคนันก็ยังต้องสืบสวนคดีกันต่อไปคดีนี้เนี่ยมันก็คือการตุยปริศนาของเด็กแว้นซอยโชคชัยสี่โอเคปิดเคสค่ะรู้แล้วว่าใครเป็นคนฆ่าอารยาอารูดรูดเข้าไปจนกว่าไหลจะโหลดไหนลองวัดกันซิฮายาโนหนึ่งของซีซั่นนี้กับยอนตัวเจ็บลิ้นปี่ใครมันจะแน่กว่ากันเรียบร้อยดับมันคู่นะคะได้ตาหน้าบอกเลยแกไม่รอดแน่แต่สุดท้ายฝั่งพระเอกเนี่ยต้องชนะตามบทอยู่แล้วล่ะขออนุญาตจบบ้านเลยละกันนะคะครีครีเย่และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ
ซึ่ง
victory ไปแบบสบายใจ อ่าเป็นยังไงบ้างคะทุกคนคลิปนี้สนุกถูกใจทุกคนกันบ้างไหม ถ้าอยากได้ skin โคนันหรือ skin อะไรก็แล้วแต่ก็ให้ไปเติมเกมกับ Richmanshop นะคะ แล้วก็อย่าลืมกิจกรรมด้วยล่ะในครั้งหน้าซินดี้จะมารีวิว skin อะไรหรือว่าเล่น challenge ตัวอะไรให้ดูอีก ก็เตรียมติดตามรับชมกันไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ซินดี้ต้องขอตัวไปก่อนก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมเป็นตาแดงกันนะคะ เอาไว้พบเจอกับซินดี้ใหม่ในชาติหน้าเอ้ยในคลิปหน้ากันนะคะ ไปก่อนนะบ๊ายบาย